หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ 4 จัดเต็มกับสุดยอดนักเตะ Team of the Season จาก 7 ลีกใหญ่ทั่วยุโรป พร้อมอัปเดตใหม่สนุกเข้มข้น เล่นทั้งคอมและมือถือโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ ไปดูแมนยูกับพวกเรา 2 คู่เต็มอิ่มที่โอลด์ทราฟอร์ด ดวลสเปอร์และนิวคาสเซิลเดือนตุลาคมนี้ ทัวร์สนามแบบเต็มอิ่มจุใจ สอบถามรายละเอียดได้ที่ไลน์ในภาพ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง วากิลฟันไดกองหลังของลิเวอร์พูลออกมากล่าวชื่นชมยูไนเต็ดที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมของเขาได้ โดยตอนนี้หงแดงจะโฟกัสไปที่เกมต่อไป ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีในความคิดของผมฟันไดเริ่มอธิบาย พวกเขามีนักเตะคุณภาพทั่วสนามยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่มั่นใจ แต่มันก็เป็นเกมที่เปลี่ยนโมเมนตัมให้พวกเขาได้ สำหรับลิเวอร์พูลเรากำลังประเมินตัวเอง และทำให้แน่ใจว่าพร้อมสำหรับเกมต่อไป เราจะทำงานหนักทั้งสัปดาห์เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้ง ซึ่งความเห็นของฟานไดค์ต่างจากเจนครอปกุนซือหงแดงครับที่มองว่าทีมของพวกเขาน่าจะชนะแมนยูไนเต็ดมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 16 ของตารางมี 2 คะแนนโดยเกมต่อไปจะเปิดบ้านดวลกับบอร์นมัธคือวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มตรง ขณะที่ปีศาจแดงเตะคู่แรกประจำสัปดาห์บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่เวลา 6 โมงครึ่ง ต่อกันที่บรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมในเกมล่าสุด เผยถึงสถานการณ์ของรุ่นพี่ในทีมชาติอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นรอฟังจากปากโรนัลโดดีกว่า และควรเคารพการตัดสินใจของ CR7 บรูโน่เผย เรื่องของเขาถูกพูดถึงมากมาย แต่คงไม่มีอะไรดีไปกว่าให้เขาเป็นคนพูดเรื่องนี้เอง ผมอาจจะรู้บางอย่างนะ แต่ขอไม่พูดถึง เขาซ้อมได้ดีในสัปดาห์นี้ เขายังเป็นผู้เล่นของยูไนเต็ด ผมไม่รู้ว่าเขาจะย้ายหรืออยู่ต่อ เราจะได้รู้ในไม่ช้า เขายังเล่นอยู่ในระดับสูงต่อไปได้ ยิงประตูให้เราได้มากมาย ซึ่งเราต้องเคารพในการตัดสินใจของเขา ถ้าเขาอยู่ต่อพวกเราก็ยินดี แต่ถ้าเขาย้ายออกไปเราก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือก โรนัลโดยังเหลือสัญญาอีก1 ปีกับยูไนเต็ดและเตรียมจะแถลงข่าวเร็วๆนี้จากการยืนยันของเจ้าตัว เมื่อคืนนั้นมีการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 3 แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านดวลกับแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอร์ราร์ดที่โอลด์ทราฟอร์ด เกมจะแข่งขันช่วงสัปดาห์วันที่ 7-9 พฤศจิกายน ซึ่งเกิดขึ้นก่อนฟุตบอลโลกแข่งขันเพียง 2 สัปดาห์ รอบนี้มีบิ๊กแมตช์เกิดขึ้นครับแมนซิตี้จะเจอกับเชลซีที่เอติฮัดสเตเดียมคู่ที่น่าสนใจมีนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอสเปอร์ลิเวอร์พูลเจอดาร์บี้วูฟเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลพบกับไบรตันผลจับสลากทั้งหมดดูได้ที่รูปภาพครับมาถึงเรื่องราวของนักเตะใหม่อย่างคาเซมิโร่ที่กำลังหาบ้านพักเดอะซันสื่อที่แม่นยำในเรื่องสืบเสาะหาความลับระบุว่าแมนยูไนเต็ดดูแลเรื่องความปลอดภัยนักเตะตลอด 24 ชั่วโมง สโมสรอยากให้เขาปรับตัวกับบรรยากาศในแมนเชสเตอร์และทีมใหม่ให้ได้โดยเร็วตอนแรกคาดว่ามิดฟิลด์ซัมบ้าจะพักอยู่ที่โรงแรมก่อนแต่ตอนนี้ยูไนเต็ดพยายามหาบ้านพักอาศัยให้เขาแล้วเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นสโมสรค่อนข้างจะให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนักเตะเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่ไม่คุ้นเคยกับแดนผู้ดี มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับรายงานจากสปอร์ตวันระบุว่ายูไนเต็ดจะคงไล่ล่าผู้รักษาประตูมือ2ที่จะมายกระดับทีมต่อไป เควินทรัปเป็นหนึ่งในนักเตะที่เชื่อมโยงอยู่มีคุณภาพที่เหมาะสมกับการดึงเข้าสู่ทีม ปีศาจแดงพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้ทรัปราว 163,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 8-9 ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ค่าตัวเพราะแฟรงก์เฟิร์ตไม่อยากปล่อย ตั้งราคาไว้สูงกว่าที่ยูไนเต็ดยินดีจะจ่ายบิลสื่อเยอรมันเผยว่าทีมดังจากบุนเดสลีกาต้องการค่าตัว 21 ล้านปอนด์ต้องรอดูว่าปีศาจแดงจะตัดสินใจดีลนี้อย่างไรทรัพให้สัมภาษณ์ถึงข่าวเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดว่าผมรู้สึกดีนะเป็นการบ่งบอกว่าผมได้รับการยอมรับเรื่องฝีมือแต่ตอนนี้ผมยังขอไม่พูดอะไรทั้งนั้นช่วงดึกที่ผ่านมานั้นแมนยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังนิวคาสเซิลเพื่อขอยืมตัวมาตินดูบราฟกาผู้รักษาประตูวัย 33 ปีมาร่วมทีมตามรายงานของเดวิดออนสตีนที่1จาก The Athletic ซึ่งโรมาโน่ก็ยืนยันว่าเป็นรูปแบบข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือ Official Bid ที่ส่งตรงไปยังทีมสาลิกาดงการพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปซึ่งยูไนเต็ดหวังจะหาข้อสรุปให้ได้ก่อนเส้นตายตลาดปิดตัวลงอีกหนึ่งแผนเกมรับอนาคตของแม็กควายเป็นที่พูดถึงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา หลังเจ้าตัวถูก drop ในเกมที่ปีศาจแดงชนะลิเวอร์พูล ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าข่าวที่เชลซีให้ความสนใจกัปตันนั้นไม่มีมูลแต่อย่างใดโรมาโนยืนยันว่าโฟกัสของเชลซีตอนนี้อยู่ที่เวสลีย์โฟฟาน่าของเลสเตอร์มากกว่าขณะที่แซมลัคเคิร์นักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่ากองหลังวัย 29 ปียังคงมีความสุขกับยูไนเต็ดแม้เกมล่าสุดจะโดน drop เป็นตัวสำรองแต่เขาก็เคารพการตัดสินใจของเอริก เทนฮากและพร้อมจะต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับกองหลังคนอื่น ภาพรวมตลาดซื้อขายนักเตะของปีศาจแดงตามรายงานของลอรี่วิทเวลจาก The Athletic สโมสรอาจจะเซ็นสัญญาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาถ้าปล่อยอารอนวิซาก้าได้แต่ปัญหาคือค่าตัวที่ลดลงอย่างมากจากที่ซื้อมา 50 ล้านปอนด์มีโอกาสเป็นดีลยืมตัว และเบรนดอนวิลเลียมมีแนวโน้มสูงที่จะอยู่ต่อเพื่อเป็น backup ให้กับเดียโก้ดาโลตามมุมมองของวิทเวล การมาของคาเซมิโร่ทำให้การไล่ล่าแฟรงกี้ ดิยองอาจจะจบลงแล้ว แม้ตัวนักเตะเพิ่งจะมากดไลค์โพสต์การย้ายทีมของมิดฟิลด์ตัวเก่าก็ตาม เจมส์การ์เนอร์กำลังถูกพิจารณาขายออกจากทีมยูไนเต็ดอยากได้เงินประมาณ 14 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวของเขา มีเซาท์แฮมป์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ และเอเวอร์ตันต้องการนักเตะ ส่วนดีลฝั่งขาเข้านั้นยูไนเต็ดจะปรับปรุงข้อเสนอให้อาแจกในดีลแอนโทนีที่ 94 ล้านยูโรหรือ 79 ล้านปอนด์ หลังจากข้อเสนอ 80 ล้านยูโร 68 ล้านปอนด์นั้นถูกปฏิเสธไป ทั้งสองทีมกำลังเจรจากันอย่างต่อเนื่อง ปรากฏภาพทีมงานของแอนโทนีอยู่ที่อังกฤษณเวลานี้ การที่นักเตะผลักดันในดีลเพราะต้องการย้ายร่วมทัพผีแดง อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการย้ายทีมครั้งนี้ครับ โคดี้กักโปเป็นแนวรุกอีกคนที่เชื่อมโยงกับสโมสร คาดว่า PSV Eindhoven พร้อมจะขายในราคา 50 ล้านยูโร หรือ 42 ล้านปอนด์ แต่เดวิดออนสตีนรายงานในบทความเรื่องดูบาฟกาว่าความสนใจในตัวกักโปนั้นเบาบางลงไปแล้วครับ แต่สโมสรมั่นใจว่าจะปิดดีลแอนโทนีได้ นี่คือดีลที่ยูไนเต็ดกำลังโฟกัสอยู่ณตอนนี้ นักวิเคราะห์เชื่อว่านอกจากแอนโทนีหรือกักโปและผู้รักษาประตูมือ 2 แล้ว เอริก เทนฮากยังอยากให้ทีมซื้อแบ็คขวาเพิ่มอีกคน แม้นักข่าวฝั่งอังกฤษจะยังไม่ได้ระบุรายชื่อที่ชัดเจนครับ แต่พวกเขาก็พูดในทำนองเดียวกันว่ามีโอกาสเกิดขึ้น รายชื่อที่เชื่อมโยงก่อนหน้านี้ทั้งโทมัสมูนิเย่ของดอร์ทมุนด์ และเซอร์จิโอเดสจากบาร์เซโลนาเป็น 2 คนที่คอฟุตบอลยุโรปน่าจะเคยเห็นฟอร์มกันแล้วครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งดีลที่กระแสคลื่นใต้น้ำบอกว่าเป็นดีลลับ คือมาโลกัสโตแบ็คขวาวัย 19 ปีที่ลงเล่นให้กับลียงไป 30 เกมในซีซั่นที่ผ่านมา แมวมองของยูไนเต็ดสายตาเฉียบแหลมมากถ้าได้แบ็คพลังหนุ่มคนนี้มาจริงๆ ข้อมูลของเขาตอบโจทย์แท็กติกหลายๆอย่างของเทนฮากฝั่งสีน้ำเงินในกราฟนั้นคือตัวเลขเกี่ยวกับการจ่ายบอลครับ ทั้งการจ่ายบอลขึ้นหน้า การทำแอสซิสต์เป็นต้น ฝั่งสีแดงเป็นเรื่องของเกมรับ การแย่งบอล การเข้าสกัด และการบีบเพรสซิ่ง ส่วนสีเหลืองคือการเลี้ยงบอลก็อยู่ในค่าเฉลี่ยที่ดี กาสโตนั้นเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุน้อยที่สุดลำดับที่ 5 ที่ลงเล่นเกิน 1,000 นาที ในลีกยุโรปซีซั่นที่ผ่านมาครับ ที่อายุน้อยกว่าเขาก็มีนักเตะดังๆ อย่างจูดเบลลิงแฮมและกาบี้เป็นต้น ข้อมูลอีกอย่างที่น่าจะเหมาะกับสไตล์ของเทนฮากและบอลอังกฤษ คือเขามีตัวเลขการบีบกดดันสำเร็จสูงถึง 6.26 ต่อ 90 นาที ซึ่งติด 3 อันดับแรกในตำแหน่งฟูลแบ็กของลีก เหมาะกับเกมเพรสซิ่งของเทนฮากเป็นอย่างยิ่ง พอชื่อกัสโตผุดขึ้นมาตามสื่อต่างๆ นั้นคอบอลที่รู้จักเขาอยู่แล้วก็เชียร์ดีลนี้พอสมควร เพราะเป็นแบ็กที่มีอนาคตไกลคนหนึ่ง และกูรูฟุตบอลต่างประเทศเชื่อมั่นว่าเขาจะได้ย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้นในอีกไม่นานนี้ มูลค่าการตลาดของกัสโตตอนนี้อยู่ที่ 12 ล้านยูโรเท่านั้นครับ หวังว่าทีมจะได้นักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกตามที่พลพรรคผีแดงต้องการ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแมนยูสู้ตายสนับสนุนโดย Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836